ก็เอาก็หมุนคนเข้ามาอยากให้มาเรียนเพราะหวังดีอยากให้ลูกน้องในบริษัท ที่ช่วยสร้างสาขาต่างๆเนี่ยเข้าใจได้ประโยชน์สร้างคนอย่างครบวงจรนี่คือพี่ดาวที่เล่าให้พวกเราฟัง ซึ่งท่านท่านก็จะไปเจอที่กรุงเทพวันนี้ท่านก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่ เรามีเราจัดคุยเปลือกเรื่องสร้างชาติให้กับคนเข้าใจว่าที่พัทยาวันก่อนขนาดท่านมีแค่สาขาเดียวที่พัทยามีสาขาอื่นทั่วประเทศไทยตั้งเยอะแยะท่านก็ขนคนทั้งหมดของท่านไปร่วมฟังเพราะอยากจะให้คนในบริษัทได้ประโยชน์เพราะท่านพบว่ามันเอาไปใช้ได้จริง ในกิจการธุรกิจของท่าน แล้วพี่ดาวก็บอกกับบอกกับคนบอกว่า ใช้คำแรงมากเลยนะผมก็รู้สึกมีความรู้สึกดีใจที่ว่าสถาบันเป็นคำตอบช่วยธุรกิจท่านท่านบอกว่า พี่ดาวผู้ค้นพบ สิ่งที่เราสอนอยู่เนี่ยใช้ประโยชน์ได้จริง พี่ดาวใช้ประโยคหนึ่งประโยคที่น่าฟังมากอยู่ในคลิปบอกว่า ดาวไม่ไปไหนแล้วอยู่ที่นี่กับอาจารย์นะ เพราะว่าสิ่งที่พูดอยู่ที่นี่มันทำประโยชน์ได้จริงพี่ครับผมจะพูดไปได้เป็นทีละคนทีละคนไปเรื่อยๆที่เกิดขึ้นผมจึงอยากบอกพี่ว่าคำตอบของเราในการทำสำเร็จคือพี่คือสื่อบุคคล เป็น personal messenger ที่สำคัญมาก โลกใบนี้ไม่มีทางรู้จักคนยกเว้นมีคนแนะนำเราไม่มีทางรู้เลยควรจะเอาใครมาอยู่สถาบันเราว่าจะเป็นคนดีที่สุดยกเว้นพี่เป็นคนกรอง ดังนั้นต้องมีพี่เป็นหลัก ในการที่จะไปชวนคนที่ดีที่สุดในสายตาพี่มา และให้กลายเป็นบุคลิกประจำตัวเหมือนอย่างที่พวกเราหลายคนเป็นก็คือชวนเพื่อนเล่าถึงสิ่งดีๆเพราะงานจะเสร็จเร็วถ้าเราได้คนดีที่สุดมาก่อน คุณภาพคนสำคัญ ตามมาด้วยปริมาณคน คุณภาพคนและปริมาณที่ตามมาถ้าพี่ๆจะกรุณาเป็นทูตประจำสถาบันจริงๆที่คอย เอาใจใส่คนอื่น ที่ไปชวนเขาเนี่ยเพื่อหวังดีต่อเขาแท้ๆนะ เหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยนะ เทศไปเนี่ยหวังดีแต่ผู้ฟังแท้ๆนะตัวที่ผู้เทศไม่ได้อะไรหรอกแต่หวังดีกับผู้ฟังแท้ๆจึงช่วยบอกถ้าพี่ไม่ป่าวประกาศไปช่วยเพื่อนเพื่อนพี่จะรู้ได้ยังไง